เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับรถปี 94 เครื่องเกียร์ดี สียังสวยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยบางจุดนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยครับยังโอเค ไม่น่าเกลียดนะครับ กับราคาเพียง 22,500 บาทเท่านั้นเอง เกินคุ้ม แม็กโตโยต้าครับ หล่อๆ ยางดอกดี เครื่องดีเกียร์ออโต้ด้วย แต่ตัวรถไม่มีแบตนะครับ ตัวรถไม่มีแบตก็เอาแบตมาสตาร์ทกันนะครับ ความร้อนปกติใช้วิ่งทางไกลได้สบาย หน้าเดิมหลังเดิม สีสันเนี่ยตามนี้นะครับ เดิมๆบางๆ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ราคาคุ้มๆ 22,500 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ภาษีปี 66 นะครับ ภาษีขาดเข้าไปตอนโอนได้ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เบาะผ้าไม่ขาด พวงมาลัยแต่งห้องเครื่องตามนี้ครับ ตัวเครื่องแห้งๆ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวา ไม่มีชนหนักครับ ไม่มีรอยชนหนัก สนใจสามารถสายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ